ครับผมได้ครับผม
เอาเอาเลยครับ เอาเลยครับ เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองห้าม ขออนุญาตแป๊บนึง
อันนี้ใช่ไหม นี่ใส่ตรงนี้ครับเดี๋ยวค่อย
ใช่ป่ะ
ใส่ตรงเดียวกันเลยกันเลยไม่ค่อยหยิบกัน
เราไม่ได้ถือเงินสดกันแล้วนะครับ เราโอนกันผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่านสามารถที่จะ ร่วมบุญร่วมกุศล เพื่อที่จะ โดย สามารถโอนผ่านชื่อบัญชีครับ วัดป่า มัชฌิมวาส ธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี ศูนย์ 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 หกสอง ศูนย์เก้าหกสามอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับผู้ที่อยากจะร่วมบุญกับองค์หลวงปู่ในการที่จะร่วม
เช้านี้ที่วัดป่ามัชฌิมาวาสตำบลผาดอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เพื่อใช้เป็นที่ประดิษฐาน ของ พระบร รมสารีริกธาตุ และพระอรหันตธาตุอันเป็นการบูชาพระพุทธคุณ พระธรรมคุณและสังฆคุณนะครับ ในการสืบไปให้ดำรงคงอยู่คู่กับชาติไทยสืบไปตราบนานเท่านานนะครับ ท่านสามารถที่จะ โอนจตุปัจจัย ผ่านนะครับที่บัญชี วัดป่า มัชฌิมวาส ธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี ศูนย์ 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 ศูนย์หกสอง ศูนย์เก้าหกสาม โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเลขบัญชีนะครับ ศูนย์ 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 ศูนย์หกสอง ศูนย์เก้า